กับพิมพ์ พิมพ์อาจจะยังใหม่ แต่ก็ตั้งใจหนักเอาเบาสู้ ถึงแม้พิมพ์จะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ลำบาก แต่พิมพ์เขาก็เลือกที่จะเรียนรู้ คนแบบนี้แหละเราควรชื่นชมไม่ใช่ไปติเขา แล้วเจ้าของร้านก็มาพูดกับพี่อ้อย ไหนลองพูดมาซิอ้อยว่าเกิดอะไรขึ้น พอโดนจี้แบบนั้นพี่อ้อยก็ตอบด้วยเสียงเบาๆ ก็อย่างที่เจ๊รู้ว่าอ้อยเป็นเด็กกำพร้า ที่ผ่านมาโดนคนอื่นล้อเลียนตลอด แต่พอมาวันนี้ตัวเองเข้มแข็ง ก็อยากล้อคนอื่นบ้าง พอเจ้าของร้านรู้เหตุผลของอ้อยก็พูดต่อ การที่เธอทำแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดี ที่ผ่านมาเธอโดนคนอื่นล้อ เธอยังรู้สึกไม่ดีเลย แต่กลับมาวันนี้เธอกลับไปล้อคนอื่น เธอคิดหรอว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกดีด้วยอะจำไว้นะอ้อย ไม่ว่าเราจะเกิดมายังไง อยู่ในครอบครัวแบบไหน เราก็ไม่ควรไปว่าใครหรือดูถูกใครทั้งนั้น พออ้อยได้ยินเจ้าของร้านพูดแบบนั้นได้แต่ฟังแต่ก็ไม่ตอบ และเย็นวันนั้นพี่อ้อยก็เดินมาหาพิมพ์ พิมพ์ พี่ขอโทษนะ พี่ผิดเองแหละที่พูดแรงเกินไป จริง ๆ แล้วพี่ก็ไม่ควรพูดแบบนั้นกับเธอ พิมพ์รีบตอบกลับ ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูเข้าใจนะว่าสิ่งที่พี่เจอมามันเลวร้าย แล้วพี่อ้อยก็รีบตอบกลับ พี่สัญญานะว่าพี่จะพยายามเปลี่ยน และพี่ก็ไม่ควรเอาอดีตของตัวเองเพื่อระบายใส่คนอื่น แก้วก็รีบเข้ามาเสริม ไม่ต้องคิดมากหรอกพี่ เราอยู่ร้านเดียวกัน ยังไงก็ต้องให้อภัยกันอยู่แล้ว แต่ขออย่างเดียวหลังจากนี้พี่อย่าพูดแบบนี้อีกนะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วหรือพิมพ์ก็ตาม พี่อ้อยรีบตอบกลับได้ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่พูดกับใครอีกแล้ว และทั้ง3คนก็เข้าใจกันและทำงานกันอย่างมีความสุข อย่าเอาปมด้อยที่เราเคยเจอ ไปทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่มีใครสมควรได้รับความเจ็บปวดที่เขาไม่ได้ก่อ